เราได้เข้าใจ ร่างกายมนุษย์ตั้งชื่อว่าโรงงานมนุษย์ ในร่างกายมนุษย์มีหลายแผนกเหลือเกินแผนกย่อยอาหารแผนกผลิตน้ำย่อยแผนกผลิตเม็ดเลือดต่างๆเยอะแยะทำงานร่วมกันเป็นโรงงาน โดยมีนายสมองเป็นประธานกรรมการใหญ่ ควบคุม ผ่านเส้นประสาทผ่านกระดูกสันหลังมาทั้งหมด ควบคุมระบบกลไกของร่างกายทั้งหมด เช่นเรากินเค็มเข้าไปมากมันก็สั่งให้ไตฟอกเค็มทิ้งทันทีเลยปัสสาวะเลยเค็มเพราะถ้ามีเค็มในร่างกายมากเดี๋ยวมันจะตัวเย็นอะไรอย่างนี้นายสมองจะเป็นคนประมวลผลทั้งหมดในการควบคุมโรงงานทั้งโรงงานโดยผ่านผู้จัดการใหญ่คือนายกระดูกสันหลังเนี่ยกระดูกสันหลังนะเส้นประสาททุกเส้นที่มาจากสมองจะต้องผ่านไขกระดูกสันหลังแล้วแยกออกมาเป็นเส้นๆเนี่ยเส้นสีแดงนี่เปรียบเหมือนเส้นประสาทมาควบคุมตับควบคุมไตควบคุมปอดควบคุมม้ามควบคุมต่อมไร้ท่อต่างๆเส้นประสาทจะเข้ามาควบคุมทั้งหมดเลยนะครับโดยมีเส้นประสาทเนี่ยไอ้นี่ที่นักเลงโตเนี่ยเพราะมันมีนิสัยชอบกดทับเส้นประสาทที่ทำให้เราปวดเอวปวดหลังนะมันเลยนักเลงโตนะมี พนักงานนี่อ่อนแอร้องไห้อยู่ตลอดเวลาเปรียบเหมือนเส้นประสาท นะก็อ่อนแอนะครับอาหารที่เรากินเข้าไปลงสู่กระเพาะกระเพาะจะย่อยโดยใช้กรดย่อยเพราะฉะนั้นอย่ากินน้ำก่อนกินข้าวเด็ดขาดเพราะจะทำให้กรดน้อยลง ถ้ากินน้ำปุ๊บคุณจะต้องทิ้งไว้45นาทีถึงจะกินข้าว ถ้ากินน้ำปุ๊บกินข้าวเรียบร้อยท้องผูกครับเพราะ มันย่อยไม่ได้ พอย่อยตรงนี้เป็นกรดที่แรงมากนะก็ไหลลงมาตรงนี้มาลงสู่ลำไส้เล็กนี่นะอาหารตรงคอนี่จะมีความเป็นกรดสูงมากเลย นะพอเป็นกรดสูงมากเนี่ยร่างกายจะต้องปรับให้เป็นด่างโดยตับเนี่ยจะผลิตน้ำย่อยที่เป็นด่างมาเก็บในถุงน้ำดีสีเหลืองๆเนี่ยส่งมาย่อยตรงนี้ย่อยอาหารที่เป็นกรดมากอีกรอบหนึ่งด้วยน้ำด่างที่รุนแรงมากนะก็เลยอาหารได้กลายเป็นกลางส่งเข้าสู่ตับส่งเข้าสู่กระแสเลือดหัวใจก็ทำหน้าที่ดูดนะหัวใจไม่ได้ที่เก็บความรักนะ มันจะดูดเลือดเนี่ยดูดเลือดฟืดขึ้นไปแล้วก็ฉีดมาเลี้ยงร่างกายร่างกายกินอาหารเสร็จกลายเป็นเลือดดำมาส่งมาทางนี้นี่สีมันเริ่มจางสีมันจะออกดำกว่านี้เป็นเลือดดำส่งมาทางนี้เลือดดำเนี่ยแน่นอนหัวใจอีกข้างต้องดูดมาเพื่อฉีดให้ปอดนะครับหัวใจสมัยแรกๆมันน่าจะมีสูบเดียว นะ พอฉีดปุ๊บมันดูดกลับไม่ได้เส้นเลือดตีบเลยตายกัน คนที่สร้างร่างกายมนุษย์ก็เลยสร้างหัวใจสองสูบเลยครับ มี4ลิ้นเนี่ยข้างนี้2ลิ้นตรงนี้2ลิ้นดูดเข้ามาเพื่อฟอกที่ปอดให้กลายเป็นเลือดแดงใหม่ ปอดฟอกเอาอากาศดีเข้าไปเอาอากาศเสียทิ้ง นะที่มาจากการกินอาหารของเซลล์หรือเมตาบอลิซึมเนี่ย กลายเป็นเลือดแดงมาจุดนี้สารอาหารหมดแล้วตับก็ส่งสารอาหารเข้ามาอีกของเสียที่เป็นน้ำก็จะถูกแบ่งมาฟอกที่ไตเพียง 25% ข้างละ 12.5% เป็นปัสสาวะ พอฟอกเสร็จส่งเข้าสู่กระแสเลือดใหม่นะแล้วก็ร่างกายวนกินอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืน นี่คือการกินอาหารของเซลล์ นะครับโดยมีการทำงานร่วมกับอวัยวะอื่นอีกเยอะแยะนะครับนะน้ำย่อยตัวนี้จะสีเหลืองร่วมกับตับอ่อนเนี่ยตับอ่อนเป็นผู้ช่วยตับนะตับอ่อนจะผลิตน้ำย่อยตัวหนึ่งมาย่อยโปรตีน ในร่างกายมนุษย์อาหารที่ต้องย่อยมี3ตัวเท่านั้นนะ ตัวที่ไม่ต้องย่อยคือเกลือแร่กับวิตามิน ตัวที่ต้องย่อยคือ1ไขมัน ไขมันเนี่ยตับจะรับผิดชอบในการย่อยโดยผลิตน้ำย่อยไว้ในถุงน้ำดีแล้วส่งมารวมตรงนี้แล้วก็ส่งมาย่อยตรงนี้ย่อยไขมันให้กลายเป็นโมเลกุลเดี่ยวหรือไขมันก้อนเล็ก หรือกรดไขมัน หน้าที่ของกรดไขมันพอส่งเข้าสู่กระแสเลือดปุ๊บเนี่ยมันจะไปจับสารพิษทั้งหมดเลยเห็นสารพิษไม่ได้นะฮะจับสารพิษออกมาทิ้งทางผิวผิวเราเลยมัน ถ้าใครผิวแห้ง แสดงว่าสารพิษไม่ออกมาอยู่เต็มร่างกายหมดระวังจะเป็นมะเร็ง นะก็ต้องโทษตับ ตับไม่ยอมย่อยน้ำมันให้เป็นโมเลกุลเดี่ยวนะเอาทีนี้ตับอ่อนก็ทำหน้าที่ผลิตน้ำย่อยมาย่อยโปรตีนให้กลายเป็นกรดอะมิโนหรือโปรตีนก้อนเล็กส่งเข้าสู่กระแสเลือดไปซ่อมเนื้อเยื่อที่มีการฉีกการขาดหรือมีการผอมในต่างๆให้กลับมาเหมือนเดิม นะโดยตับอ่อนจะผลิตน้ำย่อยไปย่อยโปรตีนให้กลายเป็นโปรตีนก้อนเล็กหรือกรดอะมิโนนะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นแผลเนี่ย แผลจะหายเร็วถ้าตับอ่อนผลิตน้ำย่อยไปย่อยโปรตีนได้คนเป็นเบาหวานเขาเลยนิยมให้กินโปรตีนเยอะๆเพราะว่ามันไม่ตับอ่อนไม่สามารถผลิตน้ำย่อยไปย่อยโปรตีนได้ และมีอีกหน้าที่หนึ่งอาหารอีกหมู่หนึ่งคือคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตนี่จะย่อยในขบวนของกระเพาะลำไส้ไม่ได้ มันจะถูกส่งมาเก็บที่ตับน้ำตาลเนี่ยนะถูกส่งมาเก็บที่ตับปุ๊บ ตับอ่อนก็จะผลิตอินซูลินเข้าไปย่อยน้ำตาลในตับ นะพอย่อยน้ำตาลในตับน้ำตาลกลายเป็นน้ำตาลก้อนเล็กส่งมานี้ ร่างกายก็กินได้ แต่ถ้าตับอ่อนไม่ผลิตอินซูลินมาย่อยน้ำตาลน้ำตาลที่เข้าสู่กระแสเลือดเป็นน้ำตาลก้อนใหญ่ มันกินไม่ได้พอกินไม่ได้ทำให้ในเลือดมีน้ำตาลสูงแต่เป็นน้ำตาลที่ร่างกายกินไม่ได้ สมองก็เลยสั่งบอกไตเฮ้ยมึงเปิดทิ้งหน่อยมึงเอาทิ้งหน่อยไม่นั้นเดี๋ยวเลือดเหนียวนะเว้ยอ้าวไตก็เปิดทิ้งน้ำตาลทิ้ง แต่บังเอิญตับอ่อนทำหน้าที่หนึ่งคือผลิตย่อยโปรตีนด้วยทำให้ไตต้องฟอกเอาโปรตีนทิ้งเอาน้ำตาลทิ้งปัสสาวะก็เลยหวานและก็มีโปรตีนออกมาร่างกายก็ขาดทั้งโปรตีนขาดทั้งน้ำตาล นะนั่นคือโรคเบาหวาน นะอ้าวนะกากอาหารก็ถูกส่งมาที่ลำเลียงที่ลำไส้ใหญ่นะลำไส้ใหญ่จะผลิตน้ำเมือกทั้งสองข้างเต็มถุงเนี่ยนะครับเพื่อให้อุจจาระเข้าไปอยู่ในถุงมันเหมือนทำถุงไว้นะอุจจาระก็เข้าไปอยู่ในถุงนี้ทำให้อุจจาระยาว นะและอุจจาระจะต้องสีเหลืองเพราะน้ำย่อยมันสีเหลือง น้ำย่อยมันสีเหลืองอุจจาระต้องเหลืองนะเพราะความอุจจาระจะต้องใหญ่ยาวเหลือง ลื่นคือมีเมือกหุ้มและปล่อยลงไปต้องลอยน้ำนั่นแสดงว่าทั้งตับทั้งตับอ่อนดี ใครที่อุจจาระใหญ่ยาวเหลืองลื่นลอยน้ำผิวมันทันทีครับ คนที่ผิวแห้งเนี่ยก็เพราะว่าตับไม่ยอมย่อยน้ำมันให้กลายเป็นโมเลกุลเดียว ต้องโทษตับครับต่อไปเราจะมีดูตัวดีท็อกตับ มะเร็งจะเลือกเป็นเฉพาะคนผิวแห้งเท่านั้น มะเร็งจะไม่เป็นกับคนผิวมันเด็ดขาดคนผิวมันตัวมันหน้ามันไม่เป็นมะเร็งเด็ดขาดเพราะคนผิวมัน อนุมูลอิสระถูกขับออกมาตลอดเวลาเพราะหน้าที่ที่หนึ่งไม่มีไว้บอร์ดนะ หน้าที่ที่หนึ่งของไขมัน ไขมันมีทั้งหมดอยู่5หน้าที่ หน้าที่ที่หนึ่งจับสารพิษหรืออนุมูลอิสระ ขับออกทางผิวผิวเรามันเราเลยไม่เป็นมะเร็งแต่ถ้าใครผิวแห้งแสดงว่ามันจับเหมือนกันครับพอจับเสร็จมันไปอุดอยู่งี้ไง อุดตันท่อเลือดนี่มันจับสารพิษเรียบร้อยแล้วนะเป็น LDL แล้วนะจาก HDL กลายเป็น LDL แล้วนะ HDL คือน้ำมันบริสุทธิ์ที่เพิ่งผลิตออกจากตับใหม่ๆแต่ LDL คือพอจับสารพิษแล้วมันออกไม่ได้เพราะก้อนมันใหญ่ตัวมันใหญ่เป็นโมเลกุลคู่มันเลยมีสารพิษสะสมไว้1อุดตันท่อเลือดทำให้เราเกิดความดัน2รอให้เชื้อโรคมากิน3รอให้มะเร็งมากิน เพราะถ้าวันนี้คุณผิวแห้งมะเร็งคุณกำลังมีอาหารต้อนรับมะเร็งรอการช้ำของเนื้อเท่านั้นเอง รอการช้ำของเนื้อช้ำตรงไหนเป็นมะเร็งตรงนั้นช้ำปอดมะเร็งปอดช้ำตับมะเร็งตับช้ำมดลูกมะเร็งมดลูก รอผิวแห้งท้องผูกส้นเท้าแตกก่อน ที่ผิวแห้งก็เพราะมันไม่ย่อยน้ำมันที่ท้องผูกเพราะน้ำย่อยมันไม่หลั่ง เพราะถ้าเราไปกินตัว ไปสวนทวารมันก็แค่เอากากอาหารดำๆออกมาทิ้ง โดยไม่ได้ผ่านการย่อยจากตับเลย มันคนจะเป็นโรคอะไรแล้วแต่จะเริ่มจากผิวแห้งท้องผูกก่อน ถ้าผิวแห้งท้องผูกเดี๋ยวโรคต่างๆเริ่มปวดเอวปวดหลังเริ่มปวดเมื่อยจะมีอาการอย่างนั้นเริ่มเดินช้าลงเริ่มก้าวสั้นลงเพราะมันมีไขมันอุดตันเต็มไปหมดทำให้ทางเดินเลือดติดขัดไปหมดเลย แต่วันนี้เราจะมาเจาะในเรื่องของไขมันล้วนๆ หน้าที่หนึ่งไขมันจับอนุมูลอิสระดันออกมาทางผิวหน้าที่ที่สอง ไขมันจะเป็นเตาอุ่นความร้อนให้กับร่างกายมันอยู่ที่แผ่นหลังเราทั้งแผ่น นะเป็นไขมันสีน้ำตาล มันจะเอาไปสร้างความร้อนให้เกิดขึ้นในร่างกายเพราะถ้าร่างกายเย็นไม่ได้เชื้อโรคมันจะเจริญเติบโตมันอยู่ในที่เย็นไม่ได้เพราะขณะที่เราเป็นไข้ตัวร้อนเพราะอะไรเพราะ มันต้องสร้างความร้อนขึ้นไปฆ่าเชื้อโรค เราเลยเป็นไข้ตอนอากาศเย็นช่วงบ่ายๆแล้วเป็นไข้เห็นไหมเพราะหน้าที่ที่สอง ของไขมันเนี่ยก็คือสร้างความร้อนบนแผ่นหลังให้เราเรานอนหงายมันก็เป็นเตาอุ่นความร้อนขึ้นมาที่ปอดให้ปอดมันร้อนอยู่ตลอดเวลาเพราะถ้าปอดเย็น น้ำที่เราหายใจเข้าไปมีน้ำด้วยนะ พอเจอความเย็นมันก็ออกไม่ได้อยู่ข้างในแต่ถ้าเจอความร้อนหายใจออกหมดเลยเข้าไป1ลิตรออก1ลิตร แต่ถ้าตัวเย็นออกเย็นเข้าไป1ลิตรมันออกครึ่งลิตรมันก็เลยน้ำท่วมปอด วันวิธีดูว่าคุณจะเป็นโรคน้ำท่วมปอดหายใจใส่หลังมือเนี่ย ถ้ายังมีความร้อนอยู่ไม่ท่วมหรอกปอดแต่ถ้าเย็นเมื่อไหร่ปอด <laughs> รวมท่วมปอดนะนั่นเกิดจากขบวนการเผาผลาญในร่างกายเริ่มมีปัญหาแล้วหน้าที่ที่สองนะหน้าที่หนึ่งจับอนุมูลอิสระจับสารพิษออกทางผิว นะผิวต้องมันนะถ้าผิวไม่มันต้องโทษตับตับไม่ย่อยแน่นอนนะครับหน้าที่สองคือสร้างความร้อนหน้าที่ที่สามก็คือเป็นตัวเสริมฮอร์โมนตัวสังเคราะห์ฮอร์โมน นะตัวสังเคราะห์ฮอร์โมนในที่นี้หมายความว่าใครที่เหี่ยวย่นเร็วแก่เร็วนั่นคือคนที่น้ำมันในร่างกายน้อยแล้วครับ เพราะคนต้องกินน้ำมันเข้าไปตลอดแต่ต้องเป็นน้ำมันโมเลกุลเดี่ยวหรือกรดไขมันถ้าคุณไม่กินน้ำมันเข้าไป เราเลยเหี่ยวแห้ง เห็นโบราณพูดดีนะเหี่ยวแห้งเหี่ยวคือมันไม่มีน้ำมันเลยมันแห้งไปทั้งตัวแล้วเหี่ยวแห้งผิวไม่แววผิวไม่ใสผิวขาดความชุ่มชื้นส้นเท้าอะไรแตกหมดแล้วครับ นั่นแก่เร็วเหี่ยวย่นเร็ว นะหน้าที่ที่สองคือมันไปปรับสภาพฮอร์โมนกับต่อมไร้ท่อพวกนี้นะพวกต่อมใต้สมองต่อมพาราไทรอยด์ต่อมไทรอยด์ต่อมหมวกไต นะต่อมหมวกไตแล้วก็ต่อมตับอ่อน เพราะร่างกายเราถ้าขาดน้ำมันไม่ได้เลย หน้าที่เมื่อกี้หน้าที่ที่สามนะหน้าที่ที่สี่น้ำมันจะทำงานร่วมกับเม็ดเลือดขาวเนี่ยไอตัวนี้เม็ดเลือดขาวนี่ถือปืนอยู่นี่นะฮะ ในภาพไม่ค่อยชัดเนี่ยในเลือดเราจะมีมหาบุรุษอยู่สี่หลักใหญ่ๆนะหนึ่งเม็ดเลือดขาวคอยฆ่าเชื้อโรคสองเม็ดเลือดแดงทำหน้าที่อยู่ในปอดคอยดูดอากาศออกซิเจนเข้าไปในร่างกายขนเข้าไปนะเป็นลูกโป่งแล้วก็ขนก๊าซคาร์บอนออกมาที่เราหายใจออกนี่หายใจออกเนี่ยขนก๊าซคาร์บอนออกมาหน้าที่เขาละนะครับ หายใจเข้าหายใจออกเกิดจากเม็ดเลือดแดงถ้าเรามีปัญหาเรื่องลมหายใจหายใจถี่หายใจเร็วหายใจแรงเหนื่อยง่าย หายใจเหมือนอากาศไม่พอนั่นแสดงว่าเม็ดเลือดแดงคุณมีปัญหาหรือที่เรียกว่าโรคทาลัสซีเมีย ซึ่งคนไทยเรา100 คนเป็น40 คนครับ พาหนะ เป็นพาหนะ แล้วก็แท้งลูกง่าย ผิวซีดผมร่วง โดนแดดไม่ได้จะตายให้ได้นอนนี่กรนเทือนบ้านเลยเนี่ยพวกเม็ดเลือดแดงน้อย เม็ดเลือดแดงตัวเล็กเม็ดเลือดแดงจะต้องตัวใหญ่มันเป็นแว่นๆเหมือนโดนัท นะมันต้องตัวใหญ่ถ้าเม็ดเลือดแดงตัวนี้ อยู่ที่ไขกระดูกแสดงว่าเรากินอาหารไปทำลายไขกระดูกนะเม็ดเลือดแดงถ้าเม็ดเลือดขาวมาจากไขกระดูกทั้งหมดนะซึ่งทำงานร่วมกับตับนี่แหละครับแล้วก็มีพลาสมาก็คืออาหารที่ผลิตมาจากตับเนี่ยแล้วก็น้ำอื่นๆนะแล้วก็มีเกล็ดเลือดนี่เป็นคอยถือถุงพยาบาลเนี่ย ก็คือคอยปิดปากแผลทันทีเมื่อ เลือดโดนออกซิเจน พอเราปุ๊บเนี่ยเลือดโดนออกซิเจนนะโผล่โดนออกซิเจนปุ๊บเกล็ดเลือดมันรู้ทันทีมันคอย sensitive กับออกซิเจนเท่านั้น มันเลยล็อกเลือดทันทีเพราะฉะนั้นคุณต้องระวังอย่าให้เม็ดเลือดแดงคุณแตกระหว่างทางขณะที่กำลังเดินไปเงี้ยนะยังไม่ถึงผนังเซลล์นี่ย้ายเม็ดเลือดแดงแตกนะพอแตกปุ๊บออกซิเจนอยู่ในเลือดโดยตรง ไม่ได้เพราะไอ้ตัวนี้มันจะล็อกเลือดทันทีทำให้มีลิ่มเลือดทำให้เป็นหัวใจวาย หมอที่ ให้กินยาละลายลิ่มเลือดคือไปบล็อกตัวนี้ไปบล็อกเกล็ดเลือดตัวนี้ไว้ ออกซิเจนมีในเลือดโดยตรงไม่ได้ ต้องมีอยู่ในรูปของลูกโป่งซึ่งถูกหุ้มไปโดยเม็ดเลือดแดงเนี่ยหุ้มไปถ้ามันแตกกลางทางเมื่อไหร่ปุ๊บล็อกเลือดทันทีเหมือนงูเห่ากัดมันไปทำลายเม็ดเลือดแดงพอเม็ดเลือดแดงถูกทำลายปุ๊บปล่อยออกซิเจนออกมาโดยตรง ล็อกเลือดทั้งเส้นเลยทำให้ตาย นี่ไงนะนี่เม็ดเลือดแดงตัวนี้ นี่เกิดจากไขกระดูกคุณต้องกินผักดิบให้เยอะที่สุดและนอนหมอนต่ำๆนะเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดขาวเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากไขกระดูกชั้นนอกถัดจากชั้นที่ผลิตเม็ดเลือดแดงอีกครั้งหนึ่ง จริงๆมันต้องมี5ตัวคือมีฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งแต่ตอนฮอร์โมนเนี่ยมันจะหลั่งเป็นครั้งคราวมันไม่ได้หลั่งตลอดเวลานะฮะอ้าว พอมาถึงขั้นตอนนี้ในเม็ดเลือดขาวเนี่ยเมื่อกี้หน้าที่ที่4นะคือฆ่าเชื้อโรค เม็ดเลือดขาวเนี่ยเวลามันเจอเชื้อโรคเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยนะฮะมันเหมือนแมงกะพรุนมันเข้าไปล้อมเชื้อโรคไว้ แล้วมันปล่อยความร้อนอย่างรุนแรงใส่เชื้อโรคทำให้เราเป็นไข้และตัวร้อนความร้อนนี่มาจากไขมันครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคติดเชื้อจะผอมลงทุกวันทุกวันเพราะมันดูดเอาน้ำมันไปฆ่าเชื้อหมดเลย อ้วนยังไงก็แล้วแต่คุณลองเป็นเอดส์เป็นวัณโรคดูนะ ผอมปุ๊บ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 ผอมหมดเลยนะเหี่ยวหมดเลยนะมันดูดน้ำมันจนหมดเพราะคุณต้องกินน้ำมันเข้าไปเสริมทันทีนะคือกินหมูสามชั้นผัดพริกไทยดำนะคุณเป็นเอดส์ต้องกินตลอดนะฮะเป็นวัณโรคต้องกินเสริมไม่งั้นน้ำมันหมดเมื่อไหร่ตายเลยครับ พอน้ำมันหมดปุ๊บการสร้างความร้อนสร้างไม่ได้ตัวจะเย็นครับใครที่เป็นไข้ตัวเย็นเตรียมตัวตายได้เลย ถ้าเป็นไข้ตัวร้อนอย่าเอาน้ำเย็นไปเช็ดเขานะ มันกำลังฆ่าเชื้อฝ่ายเราเป็นฝ่ายชนะอยู่ถ้าเย็นเมื่อไหร่ฝ่ายเราแพ้เรียบร้อยแล้ว เพราะคนเป็นไข้ห้ามอาบน้ำ ไม่ควรเช็ดตัวด้วยน้ำเย็น ห้ามกินเค็มเด็ดขาดเพราะเค็มมันเย็นเอาเกลือใส่น้ำแข็งน้ำแข็งเย็นกว่าเดิม เอาเกลือใส่ร่างกายปุ๊บขณะที่เป็นไข้สมองฉลาดมากนะเฮ้ยน้ำมูกออกมาเยอะหน่อยเสลดออกมาเยอะหน่อยมาทำอะไรมาดูดความเค็มเสลดเราจะเค็มปี๋เลย เนี่ยผมยังคิดว่าถ้าเราสร้างเสลดเทมที่ขายได้ตามร้านอาหารเนี่ยมันเค็มเกินไปหยอดตัวนี้ปุ๊บหายเค็มเลย มันดูดความเค็มหมดเลยนะเสลดมันเก่งจริงนะ นะนั้นเสลดเลย คอยดูดความเค็มคอยปกป้องเราขณะที่เราเป็นไข้เรากินเกลือนิดเดียวก็เค็มปีแล้ว สังเกตนะหน้าที่ที่4แล้วนะ คือฆ่าเชื้อช่วยฆ่าเชื้อเม็ดเลือดขาว